แม่มีขนมมาฝาก
เอามาเลย
ไหนดูสิ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแปรงฟันยัง
แปรงแล้วครับ
หนูล่ะ
หนูไม่ชอบแปรงฟัน
ถ้าเราขี้เกียจแปรงฟันหนูก็จะฟันผุนะลูก
หนูกลัวหมอฟัน หนูกลัวด้วย
ถ้าหนูกลัวแปรงฟันไม่สะอาดนี่ แม่มีน้ำยาบ้วนปากแบมบูคิดให้หนูด้วย
หนูบ้วนก่อน หนูบ้วนก่อน
ไปเดี๋ยวเราไปบ้วนปากกัน
เย้
น้ำลายบูดเต็มชามเลย
เยอะกว่าอีก
อาลูกเป็นไงมั่งบ้วนปากไปแล้วรู้สึกยังไง
อร่อยบ้วนทุกวันเลยนะแม่
พี่ป้างเหรอครับ
หนูด้วย สบายไม่แสบปากด้วย
จ้า อย่างนั้นบ้วนทุกวันนะลูกนะ
ครับ
ขอบคุณแบมบูคิส เย
เย้
้
โปรโมชั่นเพื่อลูกรัก จัดลดทันที 50% ทักเลยจ้า